สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม มาช้าดีกว่าไม่มา มาดูทีมงานรถหล่อครับสายบุญวันนี้ ที่วัดปราสาทครับ ตำบลปราสาท อำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับผม มาแล้วมาแล้ว ทยอยกันเข้ามาแล้ว มาไม่ทันรูปขบวนเต็มๆครับจอดเอามันครึ่งทางนี่แหละ คงไม่ว่ากัน เนื่องจาก GPS พาหลงครับ
<laughs>
รอๆทั้งนั้นเลยวันนี้ ไอทิศอัน
เนี่ยที่อันมาข้างหลังเนี่ย
ฮะ แล้วใครขับรถไอทิศอันเมื่อกี้
พี่ลูกพี่ลูกน้องแล้วพี่ชายมั้ง
บอ
ท่านหอดว่ากันน้องนี่
ตัวให้กันหลงทาง <laughs> สวัสดีครับไอทิศ สวัสดีครับ โอ้ไอทิศอยู่นี่ หมดแล้วเหรอ
ได้หมด
นี่ครับตากล้องของงานวันนี้
ไม่ใช่ครับ เยอะเลยแต่ว่า มันมีบางคนมาเขามาก็ทีเขากลับฝั่ง
อ๋อกลับไปก่อนก็มี
ใช่ ก็เหลือ มี10 ล้อคันหนึ่ง
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไปก่อนก็มีแล้วใช่ไหม
ใช่ ว่ามันบางคนรีบมีงานมีอะไรเขาก็รีบไปนะ
อืม
แต่ถ้าพี่มาอู้ผมรอพี่อยู่นะเมื่อไหร่พี่
โอเค <laughs> GPS พาหลงอยู่ เอาละครับผม
ไอพี่เดี๋ยวไปด้วยกับพี่ได้ไหม
มาได้ ฝั่งไหนว่างขึ้นเลย
โอ้
<laughs> ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เดี๋ยวถึงต้อง
ขยับไปก็ได้
หน้ามืดว่ะเมื่อกี้
เอามือตามั่วดิ
อยู่ดีๆนั่งในรถแต่เหมือนรถเก๋งมันพาวิ่งอ่ะ
เอาเดี๋ยวผมจะไปเริ่มต้นใหม่คลิปหน้ากันข้างหน้าเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ